สวัสดีค่ะพี่น้องปอปายสุภูสุคนพบพอกันขึ้นมากับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ วันนี้เราก็จะมากินขนมจีนน้ำยาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะจ้าสิกินอย่างพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไปใส่กระเจ้าเขามาขายอยู่ในบ้านก็เลยซื้อ ซื้อไว้มาเลยค่ะเด้อมาแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ ว้าว หลายบ่นี่ <laughs> โอ้โห วันนี้ถ่ายทำอยู่ในห้องนะคะ มันไม่มีที่ถ่ายนะมันข้างนอกมันร้อนมากเลย ออฟฟิศปัวก็ไทยกินรับประทานหมดแล้วก็เลยยังไม่มีเงินซ่อมบำรุงนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยมานั่งอยู่ในห้องตัวเอง <laughs> ทุ่มทุนสางวันนี้ ยกโต๊ะเขามาเลยเด้ โอ้โห แซ่บ แซ่บคือเก่าค่ะ <laughs> ทานไม่เบื่อ ทานไม่เบื่อคือขนมจีนนี่แหละค่ะ อุ้ยขออนุญาต ขัดขา <laughs> แซ่บ เห็นไหม ต้องอันนี้ลองไว้แป๊บหนึ่งอืม อืม อืม <laughs> โอ้ย โอเลี้ยง เจ้าประจำ ขนมจีนก็ซื้อกับเพิ่นนี่แหละค่ะ โอ้ยผักผักติดฟัน <laughs> ขอประทานอภัย <laughs> ใส่ส้อมคือบ่ค่อยแบบอยากถนัดปานใดเนาะมันบ่คือใส่มือเนาะกินอันขนมจีน <laughs> ใส่มือมันสิคักกว่าเนาะ โอ้คำใหญ่ๆแบบตาสวดเลยเดะเนี่ย <laughs> อืม แซ่บ <laughs> แซ่บๆ เสียดายบ่มีสะตอเนาะ คำแรกแหกหมานบอกเขาว่า <laughs> อันนี้บ่แม่นคำแรกแหกหมานนะ สิบคำแหกหมาน วันนี้แกไม่มีหัวปี ถ้าใส่หัวปีน้ำแห้งแซ่บ มื้อนี้นะคะหน้าขาวนวลเป็นพิเศษเพราะอยู่ในห้อง <laughs> เปิดไฟ กินข้างนอกแล้วโอ้ยทั้งฮ้อนทั้งแมงวัน เพิ่งกึดออกเมื่อกี้นี่คือสวดได้แบบโอ้ยนั่งกินอยู่ข้างในห้องดีกว่า อืม ห้ามพักไฟ <laughs> ห้ามพักใส่พี่น้อง อืม อือ ใส่มือมันจังถนัดเนาะ ห้ามเมียง เป็นห้ามเมียงเลย อืมเหลือหลาย ใส่ขนมจีนครึ่งกิโล <laughs> คำใหญ่ๆ โอ้ย มีแหงท้อง เมื่อกี้นะหิวข้าว <laughs> ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวบยอด <laughs> ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวบข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวบยอดเลย กินได้ซ้ำอิ่ม แซ่บ ขาดบ่ได้ <laughs> มักกิน เห็นบ่คะอืม โอ้ย แม่ตกใจหมดเลย นึกว่ามันขว่ำ <laughs> ที่แท้กล่องอันนี้มันรูดออกที่ดันถาดไว้ <laughs> โอ้ยสมมัว เอาจังสั้นเหรอค่ะ กสิขออำพาลาจากคือเก่านะคะ จอยกดติดตามกดเมนกดแชร์ให้นะคะ ขอทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนเย็นบางทีอาจจะตำส้มตำแต่ตอนเที่ยงนี้งดก่อนค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ฝากด้วยนะคะ ตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ